เรื่องเล่าเซนิเท็นโด ตอนช็อกโกแลตเชฟ แม่ของจูริและโซอิจิทำอาหารได้ไม่อร่อย แต่ไม่ใช่แค่ไม่อร่อย แต่ทำให้เป็นลมได้เลย วันหนึ่งพ่อของจูริเข้าใจว่ารู้สึกยังไง จึงให้เงินออกไปหาอะไรรองท้องกับน้อง พวกเขาเดินไปเจอร้านเซนิเท็นโดและซื้อช็อกโกแลตเชฟของร้านทาตาริเมโดในราคา5 เยน พวกเขาเอาให้แม่กิน แม่จูริกับโซอิจิจึงทำอาหารเก่งขึ้น อาหารอร่อยมากๆ จนอาหารนอกบ้านไม่อร่อย ต้องมารอกินของคุณแม่ แต่คุณแม่จะไม่ให้ใครมาขัดใจเลย ทุกคนต้องทำตามที่คุณแม่ต้องการ ไม่อย่างนั้นจะขู่ไม่ทำอาหารให้แล้ว เด็กๆรู้สึกเสียใจที่ซื้อช็อกโกแลตเชฟมา ชัยชนะจึงตกเป็นของไคโดจากร้านทาตาริเมโด เล่าเรื่องโดย ธีพัฒน์ อัฏฐเปียพันธ์